เช้าแล้วเว้ย โอ้ ดูทีวีดีกว่า ฮิฮู จิบ โอ้ กดเลย กด จิบ ดีก่อน โอ้ หมุนมากเลย โอเค ปิดไฟก่อน อุ้ย ลืม ตั้งเองยังลืมเลยว่ะ โอเคมา เมื่อวานเราเป็น อะไรนะ ลืมคิดเอง วันนี้เราทำงานอะไรวะ มา วันนี้เราทำงานอะไรวะ ตอนนี้เราจะไม่ทำอาชีพทุจริตแล้ว แต่ไม่รู้จะทำงานอะไรดี ทำงานอะไรดีนะ โอ้ ปรึกษาลุงเฟรมดีกว่า ลุงเฟรม เดี๋ยว โอ้ เอานะแชมป์ อุ้ย น้าแชมป์ร้านลุงเฟรมดีกว่า สวัสดีนะแชมป์ สวัสดีบอย สวัสดีนะแชมป์ โอ้ มันก็เป็นเจอกันนานนะเนี่ย ปกติลุงเฟรมจะมาขายไม่ใช่เหรอ ใช่อะ ตอนนี้ลุงมาขาย โอ้ อันนี้น้ามาขายแทน อ๋อ ซื้อไหม ไม่ ผมเลิกเป็น ลืมอาชีพละ ลืมแม้กระทั่งอาชีพตัวเองกู โอ้ my god เอาหาย รถหาย เฮ้ย ตีน เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บ แต่ โอ้ เป็นพนักงานซุปเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า ไม่ซุปเปอร์มาร์เก็ตดิ ห้างสรรพสินค้า ยูฮู มา ปึ้งปึ้ง ติ๊บ โอ้ เช็คความเรียบร้อยของร้าน เนื้อผักสดหายไป โอ้ แตงโม เอาไปจากแบบนี้เลย ไปแล้ว โอ้ my god อยู่ไหนวะ ผักชีเคมีวันเดียว โอ้ my สเปรย์ อะไรเนี่ย หูฟัง โอ้ มาแค่เกม ฮึบ มา โอเค มาทางรถเกิน ถ้าเอาก็แม่ไม่ได้ โอเคปะ ดีครับคุณ ลุง คุณลุง ว่าไง คุณลุงอยากซื้ออะไรไหม ที่ห้างสรรพสินค้ามีทุกอย่างนะ เอาไหม ไม่ โอ้ย ไปหาน้าแชมป์ดีกว่า เฮ้ย น้าแชมป์ ว่าไง นี่แหละ หาเฉย ไปถึง โอเค มา โอ้ พี่แซมครับ พี่แซม พี่แซมอะไรอีก โอ้ my พี่ม่อน เออ ลืมชื่อ พี่ม่อน ว่าไง หัวหน้าม่อน ว่าไง ไหว หัวหน้าม่อน พอดีผมอยากได้กระจักเพิ่มมา ไปหมดเลย ก็เดินหน้ามือเอานะ โอ้โถ ไปก่อน งั้นละ PUBG ชิบ แป๊บ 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 PUBG PUBG โอ้ โอ้ มาจังหวะนี้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เครื่องบิน สวัสดีเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ โอ้ my god กลับบ้านดีกว่า เลิกงานละ โอเค มา มา โอ้โห ยกล้อ ยกล้อเป็นสเต็ปอย่างเทพ อย่างเทพ เออ ไม่ หากลับบ้าน หากลับบ้านง่าย ก็มีแต่เสือกกลับมาทางนี้ อุ้ย ชน ชึบ โอ้ รถกูเบี้ยวเลยว่ะ เฮ้ย ตกน้ำ ตกน้ำแต่ขึ้นไม่ได้ อย่างเทพ จะขึ้น โอ้โห จังหวะนี้ หน้ารถเบี้ยว เห็นปะ มา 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 ชึบ ชึบ หน้ารถเบี้ยวเลย โอ้ย หน้ารถกู หน้ารถกู ไปเลย ไปเลย โอ้ my god เอาซื้อรถใหม่ก่อน รถนี้มันกากเกินไป ดูสิ หน้ารถเบี้ยวมาเลย ลงก่อน รถอะไรดีนะ คันนี้ดีกว่า โอ้ my god คิดเงินแต่ไม่มีคนขาย ไปละกัน ขโมยไปละกันนะ ไปจะไป ไป ไป เบรก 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 โอ้ my god จะไปมึงแตกหนึ่ง โอเค มา กูชนคน สวยแล้วไง โอ้ my god หนีเรา หนีด่วนเลย โอ้ ตำรวจมาแล้ว ขึ้นมา นี่ หนีด่วนเลย หนีด่วนเลย อาฮา โดนยิง โอ้ย เฮ้ย ลิงหน่อย โอ้ my god งานอะไร กูเจอแต่ปัญหา อุ๊ย หนีก่อน ไม่อยู่แล้ว เออ เชี่ย นะ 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 เออ เออ โอเค มา ชึบ ดูสิ จะไปหนีที่ไหน จากเมือง บอดี้กูจะไปหนีที่ไหน จะไปหนีที่ไหนวะ ชึบ โอ้ นี่ โอ้ my god นี่ไงวะ นี่ มันนี่ ก็เล่นเรื่องนี้ โอเค ได้ที่ละ โอ้ย ยกล้อจากเทพ เอา เอา เออ ตรงนี้ตำรวจให้ได้ ตอนนี้ ที่ผู้จัดการมันไล่กูออกละ อันนี้ก่อน เออ เออ นี่ไปไกลที่สุด เออ โป้ง ชึบ ตีลังกาห้าตลบ ปึ๊บ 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 โป้ง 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 เอา เราจากความโน้ ความโน้ เออ ไม่รอดได้เฉย โคตรเหี้ยเลย โอเค มา ทางมา นี่ไงทาง โอเค ในกดเล็กๆ นี่ไง เดี๋ยวไปทางก่อน มา หมุนตีลังกาห้าตลบ เฮ้ย คุยแล้วไง ชึบ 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 โอเค มา ชึบ ชึบ โอ้ my god โอ้ my god กูต้องลงเลยเนี่ย เดี๋ยวดิ กดโดนตัวไล่ เฮ้ย จอดหน่อย ใจเย็น อ่ะ กูไม่เจ็บว่ะ เฮ้ย จอดหน่อย จอดหน่อย ขึ้นหน่อย คุยแล้วไง รอด้วย เฮ้ย ดูไล่ไอ้เนี่ย เฮ้ย รอได้จอดหน่อย โอ้ my god ตรงนี้พ้นนะ ไม่ชนแล้ว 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 จอด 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 ฮ่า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  เออ โดนชน ปั๊มก่อนเถอะ เออ วิ่งเลย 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 ไปก่อน ต้องหาเงิน อะไร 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 จะไปไหน มานี่ มานี่ พูดมากไปเหี้ย เออ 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 พูดมาก พูดมาก ขอตังค์หน่อย โอ้ย เหี้ยนี่จนไม่มีตังค์ โอ้ย เออ อย่าละ อะไรวะ จอด สวย ชิบ ขอบคุณ อย่า โดดเลย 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 มา หนีไม่ไกลที่สุดเลย ฉันคือคนชั่ว คนชั่ว โอ้ย ดีโคตรเท่ โอ้ ดีโคตรเท่ทุกคน พูดใครอีกแล้วเนี่ย โอเค มา ดีโคตรเท่ เจอสิ เราจะไม่ได้เจอพี่มอน เราจะไม่ได้เจอ เราจะไม่ได้เจอนะ นะแชมป์ โอเค ไม่เป็นไร ขอแค่เรารอดก็พอแล้ว มา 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 โอ้ ดีกว่าเท่ เอา หมุนตีลังกากี่ตลบก็ไม่รู้ แต่ทำแล้วได้เงินโคตรเหี้ยเลย โอ้ my god มา ฮึบ แค่ชุดนี้ไม่ใช่ทางตำรวจ ใช้ตำรวจดิ ทหาร เออ ทหาร จอดเลย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ my god ชึบ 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 เป็น โอ้ my god รถขี่ใต้น้ำ บุกกูเลย กูเลยเพิ่งเคยเห็น มา ถึงแล้วเย่ เกาะที่ไม่มีใครสามารถมาได้ ชึบ ลงก่อน ไปไหนก็ไปไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ลืมไป กลัวเข้ามา เขาขี่กลับไปว่ะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาส่ง ชึบ โอเค มา เลิกมาก่อน โอ้ ที่นี่มันเป็นยังไง กูเพิ่งเคยเห็น มันทำเหี้ยอะไรของมัน กูยังบ่ฮู้เลย โอ้ my god โอ้ my god เรือ เรือที่โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ โอเค มา เอ้ย แซ่บว่ะ แซ่บ โอ้ my god <coughs> อ่ะ โอเค ตอนนี้กูอยู่ที่นี่ ชึบ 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 ไปเลย โดดขึ้น โอเค ตอนนี้เราต้องไปแถวไหน โอเค มา โอ้ my god มึงมืดเลยนะเนี่ย กูจะกลับบ้านยังไงเนี่ย อุ้ย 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 รถ รถ อุ้ย อุ้ย ช่วยตัวเอง ชึบ ไปก่อน เฮ้ย รถฮอทดอก ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะมาขายฮอทดอกให้ใคร ใจเย็น ขึ้นด้วย พากูส่งกลับบ้านที มา กลับบ้าน เย้ ไปเลย ไปเลย ยูฮู มา โอ้ย ติด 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 โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย <coughs> โอเคปะ อยู่ไหนหมดวะ โอ้ ไม่มีใครอยู่เลยวะเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ my god เดี๋ยว โอ้ my god ตอนนี้กูอยู่ไหน กูฮู้แล้วว่าตอนนี้กูอยู่ไหน แม่มึงเอ้ย มาผิดทาง ตอนนี้กูอยู่ตรงนี้ โอเค นี่ก่อน โอ้ my god แถวนี้มาให้ช่วยด้วย เฮลิคอปเตอร์มายิงกูตายทีเดียว โอเคนะ เฮ้ย เออ เขาก็ตายช่วยอีบอยด้วย โถ่เอ้ย ไม่มีใครช่วยเลย โอเค มาดิ โอ้ ไปก่อน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อุ้ย เสียวตัวนี้ นี่ไง ตัวนี้อันตราย ตัวนี้อันตราย เฮ้ย รีบกลับบ้านดีกว่ากู มันเท่าไหร่ 4 ทุ่ม จะ 5 ทุ่มละ 4 ทุ่มครึ่งละ มา ถ่ายหน่อย โอ้ โอ้ my god ทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้เนี่ย เออ ไม่เป็นไร โอเค ใส่กล่องทุกคน โอเคมา ต้องถ่ายรูปทุกครั้ง แล้วกูจะกลับบ้านยังไงเนี่ย สายแล้วเว้ย จะเที่ยงคืนละ ยังกลับบ้านไม่ได้เลย ไปวิ่ง วิ่ง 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 โอ้ย แล้วเขามาจากไหนวะ โอ้ แต่เขาหมู่บ้านมันมาไกลเลย ตอนนี้อยู่แถวไหนวะ โอเคมา ถูกไหม ถูกแล้วก็เดินไปเดินไป โอเคมา เดิน เดิน โอ้ หิวข้าวเว้ย เฮ้ย เดินไปเรื่อย โอเค เฮ้ย เรือ Oh no เรือ Oh no Oh no เรือช่วยกูด้วย เอาเรือ เรือมึงไม่เห็นกูเลยไอ้สัสเอ้ย ไปก่อนไอ้สันขวาน โอเค มา เรามาถึงละ มาทำการอยู่เกาะแล้ว อยู่เกาะแล้วเว้ย เย้ เกาะงูอ่อน ขึ้นไป ไปเลย ไปเลย ถึงบ้านแล้ว เย้ จะก็เหยียบพื้นหญ้า เย้ โอเคว่ะ โอ้ my god ต้นตำรวจ กรมตัวคนขับรถได้ใช่ไหม โอ้ my god พวกเขาเหี้ยเนี่ย นี่คือบ้าน ไปสวนโบว์ลิ่ง สวนโบว์ลิ่งดีกว่า สวนโบว์ลิ่งดีกว่า แต่ก่อนอื่นเราต้องไปนอนก่อน โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เดี๋ยว ขับรถอยู่ไหนวะ เดี๋ยวขับรถไม่มี เฮ้ย ขับรถแถวไหนวะ สถานีตำรวจ นี่ ออกไปทางนี้เลย ไปทางนี้เลย ชึบ โอเค ขับรถกลับบ้าน ค่อยมาเล่นโบว์ลิ่งแล้วกันนะ เย้ ยูฮู อย่า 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 ขับรถกลับบ้านแล้วค่อยมาเล่นโบว์ลิ่ง เพราะว่ามีงานอะไรทำแล้ว อุ้ย มันจะเป็นแล้วแหละ รถโคตรเท่ รถโคตรเท่อะ โอ้ my god โอ้ my god เอาเยอะแต่เท่ เอามาแต่ไหนวะ มา อย่างแรง อย่างแรง เดี๋ยวเลือกมาก่อน โอ้ รถผม รถเท่ รถผม อย่างแรง อย่าคว่ำนะ มึงอย่าคว่ำนะ อย่าคว่ำ กูบอกอย่าคว่ำ อย่าคว่ำนะ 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 เพิ่งเจอ เพิ่งเจอ อย่าคว่ำ เออ อย่างนี้สิ โคตรชอบเลยว่ะรถคันนี้ โอ้ สีดำได้เงินโคตรเท่อะโคตรเท่ เฮ้ย ช้าเปล่าช้าเปล่าช้าเปล่า ไปเลยยูฮูแซงทุกคนอ่ะโอ้ยอย่าดีอย่าดีอย่าเบียดดิ อย่าเบียดดิเฮ้ย อุ้ยเบียดกันละเบียดกันละไปละไปละ โอ้ my god โป้ง โคตรแข็งแรงเป็นไงอะเป็นไงอะ ไม่เหมือนคนเก่ากูเลย ที่มันโคตรอ่อนแอ อุ้ย ไปก่อนไปก่อน โอ้โหทุกคนภาพดี ใครจอดทิ้งไว้ก็ไม่รู้ ต้องเป็นคนรวยมากนี่เนี่ยที่กล้าทิ้งรถคันนี้ไปได้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มาจากไหน มันโคตรแข็งแรงอย่าไปไหนนะ เอามอเตอร์ไซค์ออกก่อน ชึบ อยู่ข้างนอกเลย ตรงนี้แหละไม่ใครมาปล้นหรอก เพราะว่าแถวนี้ ไม่มีโจร อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าทำกูแล้วสิมอเตอร์ไซค์ ทำรถกูแล้วทำรถกูแล้ว โอเคมา อะไรเนี่ย โอ้นี่ไง แล้วนอน นอนกันดีกว่า นอนเถอะกับผมด้วยนะเว้ย โคตรโคตรเจ๋ง โอเคตื่นมาละ เออตื่นมาละ ตื่นแบบนี้เลยวะ ขับเลย ก็ตื่นไปขับเลย ชึบ ชึบ อะไรอีกเนี่ย โอ้นี่คือบั๊กนอนกลางอากาศ โอเคตื่นมาละ โอ้ my god กูเจ็บกูจะตาย บั๊กจนเกือบแตก โถ่เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ตกแมปตายเลย อาฮะ โอ้ my god โคตรบั๊ก โอ้ my god ทุกคนบุมไปเร็ว ช่วยด้วย โอ้ อะไรครับเนี่ย มา โอเคหลุด จากความตายได้ละ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าไม่รถอันตราย จึบ งานมาทำบุญทำบุญอ่าน งาน เดี๋ยวไปไหนเนี่ย เข้าเมืองมาทำไม นี่ตรงนี้ นี่มาเลย กูพร้อม ระวัง ผิดร้าน ขอโทษที เอ้ย ชึบ ไปไหนนะ โบว์ลิ่งก่อน มา เอาลูกบอลเนี่ยเป็นโบว์ลิ่ง มา ชึบ มา โยนไป โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ได้สักบาทเลย เอาใหม่ ไม่เป็นไร ความแรงระดับนี้เข้าโดน โอ้ ไม่หมด ไม่เป็นไร เองได้ มา เดี๋ยวหน่อย ตะกลางแล้ว กลางพอดี โยน ร่วงไปหมดดี Yes ได้แล้ว เย้ เอาอีกครั้งหนึ่ง ชึบ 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 โยนไป ชึบ โอ้ ไม่หมด แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค มา ชึบ อย่า ฮึบ โอ้ ไอ้เนี่ยไม่เล่นละ โอ้ กลับบ้านก่อน เดี๋ยวรถกูหาย เออ รถอยู่นู่น เออ รถอยู่นี่ ทำไม เฮ้ย เตียน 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 มา น่า น่า ไป ไป โอ้โห จังหวะนี้ลอยไปแล้ว โอ้โห แล้วโคตรแรง ขี่ธรรมดาดีกว่า ไม่ขี่เยอะก็ยกลงเลยละ โอเค ง่วงนอนเลย ไม่นอน นอนก่อน